สวัสดีครับผมก็มาเจอผมโกบอยนะครับผมในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับเจออีกแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะทำการ เปิดบอสนะบอสกิ่งนะครับผมก็เมื่อวานสุ่มได้มาหนึ่งตัวเนาะ เราเปิดเลยนะครับผมบับ อีเวนต์ป่ะตัวธรรมดานะผมโอเค นะผมเราได้ตัวธรรมดานะ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ ตัวหลักกันนะตัวหลัก โอเค อ่าฮะ แป๊บเดียวครับบอสนี้ถือว่าแป๊บเดียวมาก ในการโจมตีนะครับผม ใกล้ตายแล้วนะครับผม หมอไม่ได้ตั้งยิวเลยเนี่ยเอาจริงๆไม่มีเก๊ก เออเอาจริงๆไม่มีเก๊กด้วย โอเค ของก็ drop เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมเก็บพวก อันนี้ก่อน โอ้ โอเคที่เหลือก็ให้ตัวอื่นเก็บนะครับ เพราะว่ามันเป็นพวกกล่องพวกหินเพลิง ขุนพลพิทักษ์ ทลายหนึ่งเปอร์ครับโอ้ เอามาทำไมเนี่ย คำรามสาม ได้หินกากมากเลย เดี๋ยวผมให้ตัวอื่นๆเก็บนะตัวว่างๆเก็บ คำรามหนึ่งเปอร์ก็มา หมดแล้วครับแค่นี้จริงๆน้อยน้อยนิด นะผมไม่ได้อะไรที่มีราคาสักเท่าไหร่นะผม นะผมได้สร้อยเวลร้อยมาเส้นหนึ่งแล้วก็ได้หญ้ามาสองสามต้น นะครับ ก็ประมาณนั้นตอนนี้ผมสิงสถิตอยู่แนวสามนะครับผม นะผมไม่แน่ใจว่าใครจะให้ตีกิ่งบ้างนะผมนะ ใครจะให้ตีกิ่งบ้างตอนนี้ว่างไงนะครับผมโอเคผมออนอยู่แนวสามนะยังออนตั้งไว้อยู่สำหรับตีใหญ่วันนี้ โอเคคลิปนี้เราเดี๋ยวเราปล่อยเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปอาบน้ำนะครับผมเดี๋ยวเราปล่อยคลิปแบบด่วนๆนี่แหละ อาจจะไม่มีอะไรมากมายนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกัน